ในปัจจุบันกีฬาการวิ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นการออกกำลังกายที่ดีและทำได้ง่าย แต่บางครั้งเทคนิคการวิ่งที่ไม่ถูกวิธี ก็อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นข้อเท้าหรือข้อเข่า ด้วยเหตุนี้เรามาเรียนรู้วิธีการวิ่งที่ถูกวิธี เพื่อถนอมข้อเข่าขณะวิ่งกันดีกว่านะครับ การวิ่งมีประโยชน์มากมาย ตั้งแต่ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือด ปอด หัวใจ ทำงานดีขึ้น ช่วยให้ระบบกล้ามเนื้อเผาผลาญได้ดีขึ้น ช่วยปรับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ทำงานดีขึ้น ช่วยควบคุมน้ำหนักของร่างกาย กระตุ้นให้สมองเกิดการหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งช่วยทำให้รู้สึกมีความสุข การเตรียมตัวก่อนวิ่ง ควรวอร์มอัพเพื่อเตรียมความพร้อม โดยเริ่มจากการเดินเร็ว หรือวิ่งเหยาะๆ ก่อนวิ่งเร็ว เพื่อให้ร่างกายมีการปรับตัว หากเริ่มวิ่งด้วยความเร็วโดยที่ร่างกายไม่พร้อม จะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ง่าย การป้องกันข้อเข่าเสื่อมจากการวิ่ง เริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เช่น รองเท้าวิ่ง ควรมีพื้นกันกระแทกที่เพียงพอ และมีความกระชับพอดีกับเท้า สถานที่บริเวณที่วิ่ง ควรเป็นพื้นที่เสมอกัน ไม่ควรวิ่งบริเวณที่เป็นพื้นเอียง หรือขึ้นลงเนิน เทคนิคการวิ่งสำหรับนักวิ่งเพื่อสุขภาพ ควรวิ่งโดยลงน้ำหนักที่ส้นเท้าก่อน โดยส้นเท้าจะสัมผัสกับพื้นก่อน และฝ่าเท้าจึงจะตามลงมา การวิ่งโดยลงน้ำหนักที่ปลายเท้านานๆ จะทำให้เกิดแรงกระชากพังผืดฝ่าเท้า ปวดกล้ามเนื้อน่อง และอาจทำให้เกิดการปวดเข่าได้ ขณะวิ่งไม่ควรวิ่งก้าวเท้ายาวเกินไป หรือยกเข่าสูงเกินไป เพราะจะทำให้ข้อเข่าต้องงอมากเกินความจำเป็น อาจทำให้เกิดปัญหาปวดเข่าได้ง่ายขึ้น และเมื่อใกล้จะหยุดวิ่ง ควรลดความเร็วลง และควรเดินต่ออีกสักระยะ เพื่อให้ร่างกายได้นำเอากรดแลคติกออกไปจากกล้ามเนื้อ ช่วยให้ลดอาการปวดกล้ามเนื้อหลังวิ่งในวันรุ่งขึ้นได้ หากเราเตรียมความพร้อมให้ดี เลือกสถานที่ที่เหมาะสมก่อนเริ่มวิ่ง และวิ่งด้วยท่าที่ถูกต้อง ก็จะช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บ หรือข้อเข่าเสื่อมลงได้ แต่หากมีภาวะข้อเข่าเสื่อมอย่างชัดเจน ควรออกกำลังกายด้วยวิธีอื่น เช่น ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ หรือเดินเร็ว และควรมาพบแพทย์เพื่อหาวิธีรักษาอาการข้อเข่าเสื่อมที่เหมาะสมต่อไปนะครับ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน ความห่วงใยมีให้เสมอ โรงพยาบาลธนบุรี
ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดูแลสุขภาพดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Thonburi Hospital Channel นะคะ